ก่อนที่จะจบงานนะครับ เรามาเก็บขอบผมให้มันเชื่อมกันนะครับ ตรงไหนที่มันยังเป็นขอบอยู่ หัวลูกค้าก็จะเป็นหลุมนะครับ เป็นคลื่นมันจะเก็บ ให้นวลได้ยากนะครับดังนั้นเราก็ค่อยไล่เก็บนะครับ โดยการใช้หวีเล็กนะครับค่อยๆไล่เก็บให้มันดูนวลดูกลมกลืน นะครับ เราก็จบงานได้ตรงจอนที่มันยัง ดูด่างอยู่เราก็ กดให้แนบนะฮะตรงที่เราต้องการให้มันสั้น ด้านบนนะฮะ เป็นการวางหวีแบบลอยๆนะครับ ค่อยๆเก็บ ตรงขอบผมให้มันดูกลมกลืน